น้องๆครับ ความรักความชอบการคบกับใครหรือเป็นแฟนกับใครในวัยเรียนคงไม่ใช่เรื่องผิดถ้าความรักนั้นนะครับอยู่ในขอบเขตหรืออยู่ในสายตาของคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองครับแต่ก็มีน้องๆจำนวนมากนะครับที่แอบคบกันโดยที่ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ทราบนะครับเรื่องต่างๆบางครั้งจึงเกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนะครับชมเลยครับ
วันนี้วันเกิดไอ้เอกมันอะมันเลี้ยงที่บ้านไปด้วยกันปะ
ก็ได้ก็ได้ แต่ต้องรีบกลับนะ ถ้าขอแม่ไม่ได้ไปแน่เลย
โอเคโอเคงั้นคืนนี้เจอกันนะบ๊ายบาย
คือวันนั้นเป็นวันเกิดเพื่อนผมครับแล้วเพื่อนผมก็ชวนผมไปแบบสังสรรค์กันเนี่ย ผมก็ชวนแฟนไปด้วยก็คิดว่าไม่มีอะไรครับ ก็พอไปกินเลี้ยงกันเสร็จก็เมาครับ เริ่มขาดสติผมก็เริ่มจะปล้ำแฟนครับแฟนผมก็ไม่ยอมนะครับ แต่สุดท้ายก็ได้เสียกัน แล้วเพื่อนผมที่เมากันขาดสติเข้ามา ก็ข่มขืนแฟนผม ผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็เมาอยู่เลยก็เลยปล่อยเลยทำเลย
คดีนี้ผู้เสียหายอายุยังไม่ถึง 15 ปี เยาวชนชายทั้งหมดร่วมกันข่มขืนกระทำชำเราโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิงโดยเด็กหญิงนั้นไม่ยินยอมผู้กระทำผิดต้องระวางโทษจำคุกตลอดชีวิตสถานเดียวและยังอาจมีความผิดกฎหมายเกี่ยวกับเพศและกฎหมายฐานพรากผู้เยาว์อีกด้วยครับ
ก็อยากให้น้องๆหรือ ทุกวัยรุ่นทุกคน ฟังพ่อแม่พูดมั่งเพราะว่าพ่อแม่ผ่านอะไรผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อน ว่าอะไรดีไม่ดี การกินเหล้ามันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วเพราะว่าพอเมาขาดสติมามันก็ไม่สามารถจะควบคุมสติเราได้ที่เดือดร้อนมาก็ไม่พ้นพ่อแม่พ่อแม่ก็ต้องเคลียร์ปัญหาให้ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีจะมีเงินไม่มีเงินก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามามันก็เดือดร้อนพ่อแม่
น้องๆทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยครับ ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับงานเลี้ยงที่มีของมึนเมาหรือสิ่งเสพติดครับโดยเฉพาะน้องๆผู้หญิงนะครับ อย่าให้ความรัก นำเราไปสู่สิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนบอกคุณพ่อคุณแม่ครับและก็จงจำไว้ว่าไม่มีใครรักและหวังดีเท่ากับคุณพ่อคุณแม่ของเราหรอกครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรู้ก่อนผิดคิดก่อนทำสวัสดีครับ